ที่นี่มาดูถึงคนเรา มันมีนิสัยต่างกัน มากมายหลายอย่าง แต่ว่าอาจจะสรุปให้มันสั้นเข้ามา ว่า มันมีเพียงสองอย่างก็แล้วกัน คนหนึ่งพวกหนึ่งอ่ะมันมีนิสัย รู้สึกหรือมองไปแต่ในแง่ร้าย ที่พวกหนึ่งก็ตรงกันข้าม มีนิสัยรู้สึกเอียงไปแต่ในแง่ดีมองไปแต่ในแง่ดี ก็ควรจะศึกษา ตัวเองให้เข้าใจด้วยว่าเรานี่ขี้มักจะมองไปในแง่ร้ายหรือในแง่ดี หายากที่สุดที่คนจะมีนิสัย มองไปในแง่ดี คนส่วนมากจะมี นิสัยมองในแง่ร้ายไว้ก่อนเสมอ ฉะนั้นจึงมีความทุกข์มาก เพราะว่าไอ้การมองในแง่ร้ายนี่มันเป็นเหตุให้ระแวงมาก ให้สงสัยลังเลมากให้กลัวมาก ถ้าคนมันมีนิสัยมองในแง่ดีแล้วมันก็ตัดไปได้มากมันยังเหลืออยู่เพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้ ตามที่ดี ตามที่มองในแง่ดีนะมันมีเหลืออยู่น้อย เพราะเรามองไปในว่าอะไรมันจะ สมประสงค์ แก่เราทุกอย่างหรือทุกอย่างมันจะเป็นไปแต่ในแง่ดี ส่วนที่จะเหลือให้ระแวงมันจึงมีน้อย ที่ระแวงว่า มันจะไม่เป็นไปตามนั่นมันเป็นไปได้ยากเพราะคนนั้นมันมีนิสัยมองในแง่ดีรู้สึกแต่ในแง่ดีเรื่อย ผมเคยสังเกต คนแก่ ที่มีตัวตนอยู่จริงที่อยู่ใกล้ชิดไม่ใช่เป็นเรื่องนิยาย แม้บางคนหน้าเลื่อมใสที่เขามีความทุกข์น้อยเพราะเหตุนี้มันยิ้มเรื่อย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม้อันตรายเกิดขึ้นมันก็ยังยิ้มก่อนแล้ว ที่ผัว เป็นผู้มีนิสัยรู้สึกมองไปในแง่ดีรู้สึกเองไปในทางแง่ดีภรรยาตรงกันข้าม รู้สึกเป็นไปได้เองแต่ในแง่ร้ายโดยมาก เรื่องในครอบครัวนั้นมันก็สนุก พออะไรเกิดขึ้นผัวมันยิ้มเมียมันเป็นยักษ์เป็นมาร และในที่สุด ส่วนมากมันก็เป็นไปในทางที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือมันถูกของผัว ผู้ที่มองในแง่ดีนี่ มีส่วนได้เปรียบ หลายอย่างหรือหลายเท่า เพราะว่าเรื่องโดยมากจะไม่ได้เกิดขึ้น ตามความคาดคะเนในด้านร้ายส่วนมาก มันกลัวไปเองกลัวมากกว่าของจริงเนี่ย หลายเท่าหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่า มันก็ได้เปรียบตอนนี้ ที่ถ้าว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมาจริงเป็นเรื่องร้าย มันก็ยังสู้ไอ้คนที่มองในแง่ดีไม่ได้เพราะว่าใจมันเย็นมันแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ดีกว่าคนที่ กลัว หรือว่า จิตใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไอ้คนที่มองในแง่ดี มันก็มองต่อไปว่าไอ้เรื่องนี้คงจะดับลงโดยเร็วจะสิ้นสุดลงโดยเร็วแล้วไม่มีอะไรมากนัก มันก็ได้เปรียบกันเรื่อยไป มีความสุขมากกว่าเพราะเหตุนี้ นั่นพวก ที่มองทุกอย่างในแง่ดีเป็นนิสัยคือพวก ออปติมิสต์นี่มันได้เปรียบ พวกเพสซิมิสต์มาก ที่ได้ มีอะไรมาช่วยสนับสนุน ให้เป็นอย่างนี้ได้ มันก็จะมี มากกว่าธรรมดานะให้มากกว่าธรรมดาขึ้นไปอีกกว่าที่เป็นนิสัยของเขานะมันก็ยิ่งดี ยิ่งสบายมากขึ้น พุทธศาสนาเราจะไม่ถือว่ามองในแง่ร้ายหรือมองในแง่ดี แต่มองในแง่ที่ว่าเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ คือไอ้สิ่งที่เรียกกันว่าความร้ายเพสซิมิสต์นั่นเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ นี่มันก็เท่ากับมองในแง่ดีอยู่โดยปริยาย นั่นอย่ากลัวอย่ากลัว อย่าระแวงอย่า ลังเลอะไรให้มัน ป่วยการเปล่า ก็ถือหลักพุทธศาสนาก็ถือหลักในข้อที่ว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องลังเล ทุกอย่างแก้ไขได้ เพราะว่าเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ก็ศึกษาเหตุปัจจัยนี่ดีแล้วมันก็แก้ไขได้ นี่ก็เป็นหลักที่จะ ให้อยู่สงบสุขได้ ไม่เป็น pessimist ไม่เป็น optimist แต่ว่ามันก็เป็น optimist อยู่โดยปริยายคือยิ้มอยู่ได้เสมอ ก็นับว่ามีความ ได้เปรียบ ในการที่จะมีความสงบสุข พวกที่มี นิสัยสันดานเป็นรู้สึกในแง่ร้ายเรื่อยนั้นเป็นคนที่มีบาปมาก มากหน่อย มันทุกข์เปล่าๆปลี้ๆ แล้วมันจะมักจะเกินกว่าเหตุเสมอ นี่ไอ้พวกที่รู้สึกอะไรในแง่ดีไปหมดนั่น จะมีความประมาทบ้าง มันก็ยังไม่เท่ากับไอ้ความเสียหายของพวก ที่มองในแง่ร้าย มองในแง่ดีนี่ไม่ได้หมายความว่าละเลยอะไรไปเสียหมด มันพร้อมจะแก้ไขอยู่เหมือนกัน มันยิ้มเข้าไว้ก่อนแล้วมันก็พร้อมที่จะแก้ไขอยู่เหมือนกัน ให้ถือว่าพุทธบริษัทเรามีเคล็ด หรือมีศิลปะ ในการที่จะ มีชีวิตอยู่อย่างนี้ แล้วก็มีความสุข ไม่เป็นออปติมิสเกินไปไม่เป็นเพสซิมิสเกินไปมันก็อยู่ตรงกลางที่ว่าทุกอย่างแก้ไขได้ตามที่เราต้องการ แล้วแต่เราจะต้องการอะไรให้มันร้ายก็ได้ให้มันดีก็ได้ แล้วจะต้องระแวงทำไมจะต้องกลัวทำไมก็ควรจะนอนหลับสนิท เดี๋ยวนี้มันยังมีความระแวง อีกชนิดหนึ่ง เป็นความระแวงที่สองซ้อนสามซ้อนคือระแวงเผื่อไว้มากเกินไป ก็จะเป็นไปแต่ในพวก เพสซิมิส คือมันมองในแง่ร้ายรู้สึกในแง่ร้ายก็เป็นนิสัย มันก็คิดที่จะระแวงได้เป็นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นซ้อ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 นกันไป อย่างนี้ก็แย่มาก จะมีปัญหามาก หาความสุขยาก หาที่อยู่ยากก็นอนหลับยากอะไรก็ยากไปหมด สู้พวกที่มองในแง่ดีไม่ได้ น่าจะมองในแง่ดีอย่างงมงายก็ยังได้เปรียบพวกที่มองในแง่ร้าย เพราะว่าเขาจะตายไปสักทีก็ยังตายไปด้วย ความแน่ใจหรือความสงบสุขมากกว่า คือตลอดเวลาที่เขายังไม่ตายยังเป็นอยู่นี่มันสบายอยู่เรื่อยมันแน่ใจสบายอยู่เรื่อยถ้าเขามาตายปุ๊บลงไปมันก็เลิกกัน ส่วนคนที่มองในแง่ร้ายมันก็ลังเลด้วยความ วิตกกังวลความหวาดกลัวตลอดเวลาถ้าตายลงไปมันก็ตายลงไปด้วยความรู้สึกอย่างนั้น ท่านอย่าเป็นคน ลังเลระแวงสงสัยในแง่ร้าย ให้มีความเชื่อความแน่ใจในแง่ดี อย่างน้อยก็ว่ามันแก้ไขได้ตามหลักของพุทธศาสนา ไม่มีอะไรที่จะเป็นอะไร เกินกว่าที่จะแก้ไขได้อย่างนี้ก็สบายไม่เป็นโรคเป็นประสาท เดี๋ยวนี้กำลังเป็นโรคเส้นประสาท กันอยู่มากและมากขึ้นมากขึ้น เพราะต้นเหตุอันนี้ ความระแวงลังเลสงสัยในชีวิต ในชีวิตประจำวันในชีวิตทั้งหมด ในอนาคตในอะไรต่างๆ แล้วจึงมีอะไรออกมาแปลกๆใหม่ๆในโลกนี้ก็มัน ช่วยให้ต้องระแวงมากขึ้นกลัวมากขึ้นลังเลมากขึ้น แล้วมันก็กลายเป็นนิสัยอันใหม่คือเข้ารูปเข้ารอยไม่ได้เตลิดเปิดเปิงไป ในที่สุดก็เป็นบ้า ยิ่งกว่าเป็นโรคเส้นประสาท สำหรับข้อนี้ก็ขอให้ไปคิดด้วยดีๆ เฉพาะข้อนี้ว่าไอ้โรค ที่เรียกว่าโรคเส้นประสาทเนี่ยมันจะต้องมาจากความระแวงความลังเล ความสงสัยถึงรวมทั้งความกลัวอะไรด้วย เรียกอีกอย่างก็ว่าวิตกกังวล มันไม่แน่ใจลงไปได้นะมันก็ต้องวิตกกังวลอยู่เสมอ ถ้าปลงหรือสลัดออกไปเสียกูตายแล้วอย่างนี้ก็ กูตายเสร็จแล้วนี่มัน ก็ช่วยได้มาก เหมือนที่เราพูดถึงเรื่องตายเสร็จเสียก่อนตายนิพพานอยู่ที่นั่นนะ มันยาแก้โรค เส้นประสาทที่ดีที่สุด งามอยู่ที่ผีดีอยู่ที่ละพระอยู่ที่จริงนิพพานอยู่ที่ตายแล้วก่อนตาย หมายความที่นี่และเดี๋ยวนี้มันตัดไอ้ความทรมานทุกอย่างไปได้ไม่มีตัวกูของกู ก็เลยไม่มีความยึดมั่นถือมั่นหรือความอยาก ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึก อย่างอื่นๆออกไปมากมายหลายสิบอย่าง รวมทั้งความระแวงความวิตกกังวลซึ่งเป็นเหตุให้เป็นโรคเส้นประสาท